นางศุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เผยว่าปัจจุบันการค้าขายไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงออฟไลน์อีกต่อไปแพลตฟอร์มออนไลน์กลายเป็นช่องทางสำคัญที่เข้าถึงผู้บริโภคได้อย่างกว้างขวางและรวดเร็วกระทรวงพาณิชย์จึงมีนโยบายเร่งด่วนในการสนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยก้าวข้ามข้อจำกัดและใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเหล่านี้ให้มากที่สุดภายใต้แนวทาง Quick Big Win ที่มุ่งเน้นการสร้างผลสัมฤทธิ์ทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วและเป็นรูปธรรมผ่านเจ็ดนโยบายหลักเช่นการเสริมแกร่งผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และเพิ่มมูลค่าสินค้าไทยควบคู่กับการปรับกฎระเบียบและใช้เทคโนโลยีเพื่อเชื่อมโยงตลาดทั้งในและต่างประเทศโดยเฉพาะการขยายช่องทาง อีคอมเมิร์ซ สำหรับสินค้าท้องถิ่นเข้าสู่ตลาดสากลโดยได้มอบหมายให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าจัดอบรมหัวข้อพลิกไอเดียสู่รายได้สร้างยอดขายด้วยคอนเทนต์เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกอบการ upskill สู่ตลาดออนไลน์เต็มรูปแบบพร้อมเชิญ TikToker ชื่อดังเจ้าของช่องลุงพิษครัวจิ๋วซึ่งมีผู้ติดตามกว่า หนึ่งล้านหกแสนรายร่วมเผยเคล็ดลับหาเงินแสนด้วยมือถือเครื่องเดียวและแนะนำเทคนิคการสร้างคอนเทนต์ให้ทันกระแสด้วยคลิปวิดีโอสั้นแบบตรงกลุ่มเป้าหมายและคุณกวีกิจแซ่โง่เจ้าของกิจการเหน่งซุปเปอร์มาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ตรงจากเจ้าของกิจการที่ประสบความสำเร็จที่สร้างรายได้ต่อเดือนมากกว่า สิบ ล้านบาทสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นแนวทางการช่วยเหลือผู้ประกอบการในจังหวัดอุบลราชธานีและพื้นที่ใกล้เคียงที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การค้าชายแดนไทยกัมพูชาด้วยการเพิ่มช่องทางการตลาดใหม่ทดแทนซึ่งตลาดออนไลน์ถือเป็นหนึ่งในแนวทางสำคัญที่จะช่วยสร้างโอกาสให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงผู้บริโภคในวงกว้างมากขึ้นตลอดจนสร้างรายได้จากการทำตลาดดิจิทัลในรูปแบบใหม่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอยากให้ทุกคนไปฟังเสียงของท่านศุภจีกล่าวเปิดงานและกล่าวถึงเรื่องเหล่านี้ด้วยกันค่ะ
อวยพรให้การทำกิจกรรมในครั้งนี้ประสบความสำเร็จลุล่วงด้วยดี และขอให้ท่านผู้ร่วมงานทุกท่านประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในการทำธุรกิจของท่าน แล้วก็ได้รับประโยชน์ในการที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ และท่านก็จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศให้ก้าวข้ามผ่านความท้าทายร่วมกันอย่างประสบผลสำเร็จต่อไปนะคะ ก็ถือโอกาสนี้เปิดงานอบรมพลิกไอเดียสู่รายได้ สร้างยอดขายด้วยคอนเทนต์ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ